ฟึบ โอ้ย เปิดคลิปมาก็เจอเลย ถ้ามันจ่อยสิบ่เอานำอยู่ เอาจับขึ้นมา จับขึ้นมา เด็กๆ เฮ้ย จับมาเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ปล่อยบ่าว โอ้โห เอาไว้ ไขชูดู โอ้ พุ่นปลาค่อกำลังงาม ไปพุ่น เอาไว้พุ่น อยู่หม่อง อันละข้างหน้าล่ะ หัวลงข้างหน้า ลงข้างหน้าเลย เออ ให้มันไต่บืนอยู่
ตายหมด
อิหยัง เอาไป ไป เอามา ไปฟ้า อิหยังล่ะ อุ้ยเนี่ย อุ้ยหยัง ปลาในแหบ่เอาพี่ อุ้ยพี่ ปลาขี้เดือด ไปจ่อ โอ้โห เรียนรู้ปลาหลาย บ่อน้อยๆ ยังขัด โอ้โห ดอกนี่ สวยงามมาก โอ้ย มันโดด มันไก่เป็นอย่างดีเลยตัว มาตรฐาน ต้มปูต้มปลา มาต้มดิ ย่าง จีกินแซ่บๆ มัน ฮะ เตรียมมาอย่างเทพ แต่ว่าหัก <laughs> ขาดหัวใจหลักมีดก็บ่เอา แต่ว่ากระดงกระดาษห่ออย่างดี เอา ปลานิลจ้า เอา เรียบร้อย สามไม้ เน้นๆ เตรียมย่างมา เหรียญใหญ่แห้งจัดใหญ่เลยว่ะ เอา มาข้างปลาเอา ไป นี่ อ่ะ แจ๋วเว้ย กูดไอเดีย พี่น้อง นี่ เอาบ่นี่ อดเนาะ แห้งขอนแห้งกินง่าย เอา มาแซ่บมานัวนำกันครับ บัดทีนี้พี่น้อง โอเคพี่น้อง บาดนี้ก็เรียบร้อยเสร็จสรรพ EP นี้ก็บ่สั้นบ่ยาว มากิน <laughs> โอ้ย เนี่ย <laughs> จัดฉากได้นี่ เขาจัดฉาก จัดฉาก เขาเรียกว่าจัดฉากถ่ายลง <laughs> เฟซไผเฟซมัน ตั้งมากินเอาคอนเทนต์น่ะไป แต่ว่าก็ด้วยความแฝงด้วยความว่ากินข้าวป่านำละ บรรยากาศนำละ เฮากินอยู่เฮือนก็นั่งกินซื่อๆ มันก็บ่ได้บรรยากาศ กิน ปึ๊บ โอ้ย เปิดคลิปมาก็เจอเลย โอ้ เนี่ยมึงมีแต่ผู้มาตรฐานเว้ย เปลี่ยนหลังคาใหม่ ฮะ บรรยากาศร้อนๆ
โอ้ย ใหม่ยัง
โอ้ย น้ำอเจาะ น้ำอเจาะแข็งๆ เพิ่นว่า นั่น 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 อุ้ย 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 อะไรวะเนี่ย ว่าเอาหมวกขาวยังครบทีม หมวกขาว ให้เอาลงไหน อู้ ผู้เดียว ออกไปผู้เดียวยังอะ มันโผล่ไปทางดากเจ้า พุดไปโดด ได้อยู่บ่ ได้ก็ได้นอกแหอีก โอ้ เทพเกิน โอ้ย เออ สัมภกีตัวใหญ่ สัมภกี อู้ บ่แซ่บหรอก น้อยส่ำของเจ้าน่ะบ่ <laughs> แหน่ โอ้ย ถังถึงก็บ่มาใส่ห้องไว้จักคราวนะเว้ย บ่มาแล้วมีตายแต่หมดเปิดออก โอ้ย เอาหิมะแอนเอาวะ เอา โอ้ย เหี้ย ปิ้งกี้แซ่บ ถ้ามันจ่อยสิบ่เอานำอยู่ เอา จับขึ้นมา จับขึ้นมา เด็กๆ เฮ้ย จับมาเลย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย บ้าว่ะ โอ้โห เอาไว้ ไข ชูดู โอ้ พุ่นปลาคอกำลังงาม ไปพุ่น เอาไว้พุ่น อยู่หม่อง อันละข้างหน้าล่ะ หัวลงข้างหน้า ลงข้างหน้าเลย เออ ให้มันไต่บืนอยู่
ตายหมด
อิหยัง เอาไป ไป เอามา ไฟฟ้า อิหยังล่ะ ปลาดุก
ไปเลย
จับเร็วๆ จับเร็ว
กำเลย
กำเลย มันเป็นหยัง กำเลย ปลาดุก ปักเราอยู่นี่ พูด พูด ปู๊ด ขึ้นมา ขึ้นมา ต้มมื้อแลงนี่ ออกล่าหาวัตถุดิบครับมื้อนี้ เพราะว่าในสต็อกเบิดแล้ว เออ สลับกันไปกันมา มื้อนี้กิน เอ้ย คือดึกเลือดวะ เสร็จเตี้ยน้อย เสร็จพรศักดิ์เนี่ย ตั้ง นี่ โอ้ หาปลาให้ท่วงกุ้งอยู่ <laughs> พรศักดิ์ ต่อแต่งวดก่อนนะ <laughs> มันเป็นเมียงอยู่ <laughs> บอกกันอยู่ <laughs> กูก็นอนๆ อยู่ เอ๊ะ เพิ่นโทรมาชวน กูก็บ่ได้กินปลาอาหารว่ะ เอ้า กินข้าวแล้วบ่ ถามว่ากินข้าวนึกว่าได้เมนูเด็ดมาบ่วะ ชวนหาปลาว่ะ เออ ต้องพูดเด้ ผู้ถามตัดต่อกันเตียบ่เห็นตัดเงียง
โอ้ย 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 โอ้ย
อู้ นี่ ไปนี่นะ ปิ้ง เอาไผจับได้ จับหัวมันเด้อ อย่าไประวังก้างมันเด้อ จับหัวมัน ทดลองมึง
จับหัวมันน่ะ
กำหัวอย่างเดียวนะ อ๋อ แล้วกำหัว
โอ้ย เบิดเลย เต็ม
ปึ๊บ บีบมึงไง บีบ เอส เอส ไปบาดนี่
ออกแบบ ออกแบบคักเลย ออกแบบเบิด
น้อยบ่
จับหาง จับหัวน่ะ จับหาง
จอบเลย
เอาลองมึงฟุก เฮ็ด เฮ็ด
ปักมือซะก่อนน่ะ
โอ้ เป็นผู้ชายยังหลบอยู่ในหลืบ สู้ผู้หญิงก็บ่ได้ โอ้ย เออ อายผู้หญิงว่า โอ้ย ผู้ชายอิหยังวะ บ่แม่นเลยว่ะ โอ้ โอ้ ที่จริงผู้ชายต้องเท่เด้ ลุกแบบปึ๊บปั๊บแล้วนี่ มีหญิง โอ้ พุ้นน่ะ ไปดามเท่แฮง
นี่ล่ะจับปลาสองมือ
นี่ <laughs> อนาคตไกล จับปลาสองมือ
จับปลามือเดียว
ไอ้เมียงว่าได้เรื่องเลยว่ะ เป็นผู้ชายแท้ๆ อายบ่นี่ โอ้ย อู้ อิหยังวะ โอ้ บ่เทพเลยว่ะ อุ้ย เนี่ย อุ้ยหยัง ปลาในแหบ่เอาพี่ อุ้ย พี่ ปลาขี้เดือด ไปจ่อ โอ้โห เรียนรู้ปลาหลาย บ่อน้อยๆ นี่ยังคัก
คนออกเว้ยเนี่ย จำถือไม่ได้ยิง
โอ้โห ดอกนี่ สวยงามมาก โอ้ย มันโดด
ขาดวะ
หว่านอยู่ แต่ว่าหว่านลงไปนั่น ปลาอันบ่เข้า อยู่นอกแหเบิด จับแต่นอกแห
ทิ้งไปน้ำเรื่อยๆ มุดลงไป โอ้ย มาปลาทำไม โอ้ จับปลานอกเนี่ย
อีพีนี่มีแต่ปลาเด้ เฮ็ดจั่งใดปลามันอุดมสมบูรณ์กว่าแนวอื่น
โอ้ย นี่ก็บ่อยก็มุดลงไปน้ำมีคนเห็นครับ เอาอยู่นี่แฮงก็ว่านอก
คุยตื่มอีกติ คุย พอจะได้คุยนิดๆ หน่อยๆ ครับ ตามที่กี่ ได้เนาะ ทางไหนเนาะ กาแฟใส่กาแฟ เออ <laughs> พูด พูด ไปเลย ไปเรา ไปงุมมาเลย
ต้ม
อันละได้ที่หาเราเมื่อกี้ กระแดงแฮะ พระเอกไง อยู่ข้างตัว ข้างใหม่ อยู่บนข้างจันทน์น่ะ จันทน์ห่าง
หาเขาขึ้นอ่าง
ปลา
คือตรงเนี้ย
ที่มี
บ่ได้เลยแม่
เอา เอา
เฮ็ดเงี้ยอยู่ตรงกันนี่อยู่เลย
ปล่อยขึ้นนั่น
แหมีแต่ตมเว้ย ลงก็จำมิดเลย อ่ะ หลังจากได้ปูได้ปลา บรรยากาศ มากีปลาโดยเฉพาะได้นี่ ความตั้งใจว่าสิมากีปลาบัด เอา สุมไฟบาดได้ปลาได้ยังสุมเด้ ตั้งกองไฟไว้นานแล้ว แต่ว่าบ่ได้ปลาสิบ่จูดว่าซั่น เดี๋ยวสิเป็นเขต สิบ่หมาน เอาไหม เพียรลิ้นเอา ลิ้นเอา ลิ้นเอาอะ สูตร บางอายแก้ จักสิว่าแก้ร้อนหรือแก้หนาว ฮะ แก้กินข้าวแซ่บก็ว่าไป สรรพคุณเขามันมีหลาย แต่คันเกินขนาดก็คือสิบ่แซ่บแล้ว ได้กินแต่ขี้ฝอย บักเข้าไป นี่ มื้อนั้นเฮาได้เหล็กปิ้งมา ต้องเอาเหล็กปิ้งมานำมัน ตามเราต้องมีเหล็กปิ้ง เด็กน้อยขี่ไปเอาที่มอไซค์ไป เออ มอไซค์
ยาง
มอไซค์ก็มี มันขี่ไป
ขี่บ่ได้ดอก ออกไป
มันขี่ออกไปบ่ได้ ออกไปหลาย เอาพี่น้อง มารอจี่ปลากันเฮาบัด ดังไฟสุมไฟแล้ว กับบรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าหม่องเก่า เส้นเก่า แต่มีพี่นู้น ที่แล้วก็มากินนี่ละ เฮ็ดโรงเรือนผักแล้วก็มากินนี่ตั๊ว เดี๋ยวนี้ก็มากินอีก พอมาจี่ปลาซื่อได้นี่ พอได้กินข้าวเที่ยงกันได้นี่ จะบ่ายล่ะ ยังบ่ได้อิหยังกันเลย เพราะว่ารอกินข้าวเที่ยง นัดกันไว้ กับบรรยากาศ มันฮ้อนนี่คือเก่า บ้านนอกบ้านนาเฮา เดือนพฤษภาแล้วยังบ่มีฝนอยู่ โอ้ ยอมใจ ยอม ยอม ยอมอีหลี เว้าซื่อนี่ เนี่ย ผลงานที่ได้มาเมื่อกี้ก็ประมาณนี้ ปลานิล ปลาค่อ ปลาสลิด นี่ละ ผลงานได้มา กูเนี่ยมึง กูนึกว่ามึงได้กระติกน้ำบ่วะ เอา เอ เอา โอ้ เตรียมการขนาดมันมาเลย ตาย
เตรียมการวางแผนไว้ตลอด
มันใส่กระดาษอะไร ของมันไกลเป็นอย่างดีเลยตัว โอ้โห มาตรฐาน ต้มปูต้มปลา มาต้มดิ ย่าง จี่กินแซ่บๆ มัน ว้าว เอา โปกเกลือ ซ้ำมากิน เอาซ้ำกินเลย
น้ำห่อ กินแล้วก็หมอง
กินแล้วก็หมอง กินแล้วก็เมือ สิจูดอยู่บ่นี่ มันจูดเลยบ่นี่
เรียก
ทีเด็ด
โอ้ เดี๋ยวมันหมดเลย
ฮะ เตรียมมาอย่างเทพ แต่ว่าหัก <laughs> ขาดหัวใจรักมีดก็บ่เอา แต่ว่ากระดงกระดาษห่ออย่างดี
เบิร์ดมันไปอยู่
ปลานิลจ้า
บ่เก็บ
อ้าว เรียบร้อย สามไม้ เน้นๆ เตรียมย่างบาด เหรียญใหญ่แฮง จัดใหญ่เลยว่ะ เอา มาข้างปลาเอา ไป นี่ อ่ะ แจ๋วเว้ย กูดไอเดีย พี่น้อง นี่ เอาบ่นี่ แจ๋ว
เอาย่างปลา
ย่างแนวนี้บ่เย็น เอา ย่างก่อนพี่น้องบัดนี้ สูตรสไตล์เชฟต่าย เอา หลังจากจี่แล้ว ไหม้ครับพี่น้อง ดำเลย โอ้ แบบดำเลย กินได้บ่เนาะ <laughs> โอ้ ควันลมบึมบึมบึมเข้าเลย โอ้ เนี่ย กำลังกินแซ่บใส่นี่ล่ะ เขาว่า เอา เออ นี่เป็นถ่านพอดี ต้องหามันลุกแฮงเว้ย จัดไป พอ เอาปลาจี่ปลา โอ้โห ความบ่ตาย เอาปลาใหม่ วันนี้ได้แล้ว ตึกเอาคราวเดียวยังว่ามากินข้าวป่าโดยตรง บ่ได้ว่ามาหาเอาไปกินเฮือนกินซาน เออ หากินเฉพาะท้องเจ้าของ <laughs> กินเฮือนกินหยังก็แล้วแต่ พอแต่เจ้าของอิ่มพอ บ่ อยู่เฮียนเขาก็มีแนวกินอยู่แล้วล่ะ แต่มากินเอาบรรยากาศซื่อๆดอก เออ เอาความ เดี๋ยวก็สิหากินไป หาแนวมันสิแซ่บเจ้าของหั่นล่ะ ก็คิดว่ามากินข้าวป่ามันแซ่บเขาเพิ่นว่า ก็ได้จัดมินิย่อมๆ EP พิเศษย่อมๆ กับสหายกับอ้ายชายเพิ่นน่ะ เออ สามหน่อนี่ล่ะ เฮ็ดกินกันอยู่นี่ล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น โซ่โพนเนี่ย ยังไง เอายางฮัดไว้เย็น โอ้ รุ่นฮัด ไม่โทรศัพท์เด้ รุ่นฮัด โอ้ย แจ๋วเว้ย แจ๋ว แจ๋ว
ยางตายมัน
เออ
กินบ่ได้
อันนี้นะ บรรยากาศชิวๆ อยู่ท่งอยู่ท่า แดดก็เปรี้ยงเปรี้ยง โอ้ย แต่ว่าไคอยู่เหมือนยังมีลม ยังมีลมก่อยอยู่ อ่ะ ก็ได้กบตัวหนึ่ง กบน้อยตัวหนึ่ง ก็บ่น้อยหรอก มาเอาหามันห่มได้แดดมาได้หวาน ปกติตัวละสุกไปเลยนี่ เอาหอยมันกบน้อย บ่น้อยหรอก กบพอ กบป่นนี่ฮะ ป่นแซ่บๆ ป่นกบ อ้าว หู บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แดด อ่อนซ้อนแดด หลงแล้ว ได้นอนเฮียนใหม่ละเงียบกริบตัว เออ ดีคัก เออ มีคนเฮ็ดเฮียนให้นอนก็ดีตัวเนาะ <laughs> เฮียนก็ได้นอน ค่าแรงก็ได้อีกครบ <laughs> หาที่ไหน เออ จ้างเฮ็ดเฮียนเจ้าของนอนว่าซั่นเถาะ โอ้ อ่ะ บรรยากาศแดดๆ เซาแล้ว พอแล้ว ตึกส่ำนั่นล่ะ เพราะว่ามาหากินซื่อๆ บ่ได้มีเป้าหมายมาขนเมือกินบ้าน หากินให้คุ้มปากเจ้าของก็พอ เขาว่า ไปคือเก่าหั่นล่ะ แต่ขนาดว่านต้มตัวเดียวยังบ่เบิดอยู่ <laughs> เออ เราก็น้อย เพราะอาการบ่ดีมันคือสิไข้อยู่มื้อคืนนี่ บ่ มื้อคืนนี่ไปอาบน้ำบ่จนสะบั้นเว้ย ไปโผล่น้ำเขาจะได้หนาวแฮงมื้อคืนนี่ คือบ่โผล่หัวเลย โอ้ บ่ได้โผล่หัวไข้เด้นี่วะ เลยโผล่แต่ตัวซะ มัน โอ้ เป็นตาไข้แฮงมื้อคืนนี่ เช้ามาก็เสยแล้ว เอ้า
อาบน้ำบ่เนาะ
เอ๊ะ อาบแล้วเนาะ บางเดือนที่แล้วกูก็อาบไปแล้ว
อาบไปแล้ว สงกรานต์นี่เขาหดอยู่
สงกรานต์นั่นก็อาบไปว่างั้น เขาหดอยู่นะ
เขาหดอยู่ไป
ช่วงนี้ต้องเข้าใจว่ามันแล้ง สถานการณ์มันแล้ง เออ เฮาประหยัดน้ำประหยัดใน ต้องฮู้ว่ามันแล้ง จักหน่อยน้ำเบิดนี่มันสิยากกว่าเก่าเด้
เดือนละเทื่อก็พอ
เออ เอาเดือนละเทื่อพอ อย่าไปเอาคักเอาแน่ <laughs> ลูกผู้ใดคือผู้นั้นล่ะ เออ โอ้ บ่ได้บักใหญ่เนาะ
เอาอีกว่ะ
บ่เอาปล่อย งมได้ก็ปล่อย เงือดหลาย ปลามันโพดอีหลี กีบ่แซ่บ เอาแต่ทำกีแซ่บ เอา มารอแซ่บ รอนัวนำกันพี่น้องบัดนี้ บรรยากาศก็ซิวๆ คือเก่า ซิวๆ มายังซิวแดด อ่ะ สู้ได้ปิ้งนี่ โอ้ย แดด โอ้ย ซ้อนเด้อ แดดเด้อ จูดไฮ่จูดนาคือเป็นแต่จูดแท้ เซลฟี่ตลอด เอาท่า เอาคอนเทนต์ มากินเอาคอนเทนต์มันเถอะ เอา กูเหลืองท้องกูดอก เบิ่งกูพี่ กูเหลืองทำไดงัว โอ้ย ไฟบึ้มบั่มบึ้มบั่มเว้ย กูละพลิกแล้วพลิกอีก หามุมใส่ โอ้ย ได้พอดีล่ะนะ ลอกหนังมัน มันก็ไหม้แต่อัน มันก็ไหม้แต่อันเปลือกมันล่ะ
ปลาลิโก
<laughs> ทางในมันโอเคเลย
ปลาลิโกคือมันอยู่ว่ะ
ฮะ
ปลาคือยังมันเฉยอยู่
โอ้ มันก็มันแหละเนาะ มันอุดมสมบูรณ์อยู่ มันก็เบิ่งกุ้งเบิ่งปลาซิวเต้นดงๆ
ปลาซิวหลายอยู่
ซิวแบบหลาย
กุ้ง กุ้ง
กุ้งก็บักหลายหนึ่ง มันสิอดเนาะ แฮงขอนแฮงกินง่าย เอา มาแซ่บมานัวนำกันครับ บัดทีนี้พี่น้อง โอเซพี่น้อง บาดนี้ก็เรียบร้อยเสร็จสรรพ EP นี้ก็บ่สั้นบ่ยาว มากิน <laughs> โอ้ย เนี่ย จัดฉากได้เนี่ย เขาจัดฉาก จัดฉาก เขาเรียกว่าจัดฉากถ่ายลง <laughs> เฟซไผเฟซมัน ตั้งมากินเอาคอนเทนต์อะไป แต่ว่าก็ด้วยความแฝงด้วยความว่ากินข้าวปลานำละ บรรยากาศนำละ เฮากินอยู่เฮือนก็นั่งกินซื่อๆ มันก็บ่ได้บรรยากาศ กินจั่งใดก็กินเนาะ พอมาอยู่พี้มันก็ได้บรรยากาศข้างริมห้วย ริมสา ริมต้นไม้ ริมท่งริมท่า มันก็เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บขึ้นมานิดๆ นี่ โดยเฉพาะตัวนี้ มันอาจจะ <laughs> ขี้เดา โอ้ ก็ลงทุกคลิปแหละ บ่มีพลาด คลิปใดบ่คลิปนั้น แต่ว่าบ่ได้เขียนว่ากินทุกมื้อ บ่ได้ว่าอันนี้ได้ เข้าพรรษาก็สิมีการงดกิจกรรมตรงนี้อยู่ ก็สิอาจจะมีเหมือนเดิม แต่ก็สิบ่ค่อยเหมือนเดิม เพราะว่าพักนะ เข้าพรรษาเข้านำเขาอยู่ นี่ เผาปลา เผาในบักแต้ก็มาได้บักแต้
เจ้าเราแห้งกินคู่มื้อ
เออ
พี่ไก่ ได้ โอ้ เขาตายเศร้าเลยนะ
เออ เซลฟี่ก่อน อันดับแรก
ยามแลงมาไหมเนี่ย จะขวดหน่อย
ยกโป้ มาพี่น้อง บัดนี้แค่นี้ก็จะประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม ฝากคอมเมนต์ ฝากทุกช่องทาง ฝากครับ
เปิดปาดแล้ว
ทำช่องสมาปีสมาปุยเฮา ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน EP นี้ เดี๋ยวกินเพื่อครับผม ก็จะได้กล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัส ลาไปก่อนครับผม โอ้ สวัสดีว่าซั่น โอเคครับผมพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับบัดนี้